สวัสดีครับสวัสดีครับผมสร้างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผมครับมาพ้อพี่น้องคือเก่านะครับเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะนำสมุนไพรโบราณมาฝากนะครับเนาะพี่น้อง กำลังออกดอกสวยนะครับเนาะพี่น้อง ก็เป็นต้นยานางแดงนะครับเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นเครืองามงามพี่น้องเป็นเครือนะครับเนาะบ่ได้เป็นต้นครับผม ยานางแดงกำลังออกดอกงามๆสวยๆครับผมเป็นพืชสมุนไพรโบราณนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็หายากแน่จังหน่อยนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ดูนานๆจะได้พ้อเที่ย ครับผม พุ่มออกดอกแดงๆครับผมต้มกินนะครับเนาะพี่น้อง ยาสมุนไพรโบราณเฮาครับผม ดอกสวยๆครับผม เก็บภาพมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ ครับผม สวยงามสวยงามพี่น้อง สมุนไพรโบราณครับผม ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามครับผม พอคลิปใหม่ๆก็มาฝากพี่น้องเพื่อพี่น้องเอ้ยได้น่าสนใจนะครับเนาะเฮ็ดให้อยู่ในกินแน่ไปเที่ยวเที่ยวนี้แน่นะครับเนาะ การเฮ็ดงานนำแน่พี่น้อง คลิปนี้ก็พอสมุนไพรโบราณเฮากะเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้องเอ้ย กำลังออกดอกงามเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผม จอยอีสานบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ได้เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคน ครับผม ครับเพิ่นได้ปลูกไว้ในวัดนะครับเนาะพี่น้อง กำลังออกดอกงามสวยๆก็เลยเก็บภาพมาฝากพี่น้องกันนะครับผม ครับเป็นเครือยานางแดงเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผมสวยงามสวยงามครับผม